อ่ะผู้ชมตอนนี้เราทำการนำรถอ่ายกขึ้นหอยเรียบร้อยนะอ่ะเดี๋ยวจะมาทำการตรวจเช็คดูกัน อ่านี่ไงรอยนะฮะ รอยที่คุณสุนัขนะเขาทำไว้นะอันนี้เป็นในส่วนของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าของ rack ไฟฟ้าของ Ranger ตัว เอ็ม ซี นะที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ย คุณสุนัขเขากัดซะขนาดนี้เลย นะฮะกัดซะขนาดนี้เลยนี่ ไปหมดเลยนี่ อ่าอย่างนี้ก็พอนะ พอที่จะต่อได้อยู่ในชุดของสายไฟอ่าไอเส้นนี้มันไม่ได้ขาดอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเทปพันแต่ชุดที่มันขาดเนี่ยสามเส้นน้อยๆเนี่ย ฝั่งนี้ฮะมันจะมาต่อเข้าปลั๊กฝั่งนี้นะฮะอันนี้ก็น่าจะต่อได้นะน่าจะต่อได้เพราะนั้นเดี๋ยวลองต่อนะ ลองต่อให้ให้ให้เจ้าของรถดูก่อนว่าพอต่อไปแล้วเนี่ยพวงมาลัยมันจะกลับมาเบาเหมือนเดิมไหมแล้วก็ไอไฟ ไอตัวหนังสือที่มันโชว์ที่หน้าจอไอ steering นะมันจะหายไปหรือเปล่าลบโค้ดแล้วมันจะหายไปหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีแต่ทีนี้เดี๋ยวต้องลองต่อในชุดของตัวสายไฟนี้ให้เสร็จก่อนนะฮะก็ระวังกันด้วยนะ ท่านใดเลี้ยงสุนัขอย่างเขาเขาบอกว่าเขาเลี้ยงอยู่นะนะมันแล้วมันมากัดซะพังหมดเลยนะก็แนะนำให้หาแผ่นมันจะมีแผ่นแผ่นปิดใต้กันมอเตอร์เนี่ยขายอยู่ไปหาซื้อมาใส่กันซะนะครับผมอ่าเพื่อป้องกันอ่าเดี๋ยวเราจะมาทำการต่อในชุดสายไฟนี้ลองดูนะว่าต่อแล้วรถมันจะกลับมาใช้งานได้เป็นปกติเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผม อ่ะตอนนี้นะเราจะทำการนะต่อในส่วนของเรื่องสายไฟนะ อ่าที่โดนหมากัดนะ อ่าต่อให้ดูก่อนนะว่าต่อไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถใช้งานได้หรือเปล่าเนี่ยเนี่ยในปลั๊กเนี่ยเห็นไหมมันกัดจนกุดเลยเนี่ยยังดีที่มันไม่ได้กัดตรง ตรงขอบปลั๊กนี้พอดีถ้าตัดตรงขอบปลั๊กนี้พอดีนะลองต่อไม่ได้แน่นอนนะแต่อย่างเงี้ยมันยังเหลือเส้นสายไฟออกมาให้เราอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยยังพอต่อได้แต่ทีนี้ก็ต้องมานั่งลุ้นกันอีกว่าพอต่อเสร็จแล้วเนี่ย พวงมาลัยมันจะกลับมาเบาเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือมันจะหนักนะแล้วก็ไอไอที่มันโชว์นะตัวหนังสือที่มันโชว์ power steering ที่หน้าจอนะมันจะหายไปหรือเปล่าอาจจะต้องมีการลบโค้ดนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเดี๋ยวต้องต่อในสายไฟในเรื่องสายไฟที่มันขาดนี้ให้เสร็จก่อนนะถึงจะสรุปได้นะตอนนี้ยังสรุปไม่ได้นะฮะเนี่ยดูดิ หมากัดนะเคสนี้คือโดนหมากัดมานะฮะชุดสายไฟตัว rack ไฟฟ้านะ ของ Ranger ตัว เอ็ม ซี นะไอตัวที่เป็นตัว rack ไฟฟ้าเนี่ย นะฮะ ดีมันยังกัดแค่นี้นะฮะยังกัดแค่นี้ นะฮะดีมันกัดแบบถ้ามันถ้ามันถ้าถ้าปวดหัวก็คือถ้ามันกัดในส่วนของตรงปลั๊กนี่กุดไปเลยนี่ถึงขั้นต้องได้เปิดชุดสายไฟใหม่เลยนะฮะแต่นี้มันกัดแค่นี้มันก็ยังพอต่อได้โอเคเดี๋ยวเรามาลองต่อดูกันนะ